มีความคืบหน้าอีกแล้วจะต่อเลย อ้าวเดี๋ยวผมไปเรื่องนี้เดี๋ยวจะลืม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตัวแทนลูกศิษย์หลวงตามหาบัว วันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการที่จะคัดเลือกประธานบอร์ดคนใหม่ของแบงก์ชาติถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตัวแทนลูกศิษย์หลวงตามหาบัวมายื่นหนังสือให้แบงก์ชาติเพื่อคัดค้าน
การที่จะให้คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองเข้าชิงตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติค่ะ โดยตัวแทนลูกศิษย์หลวงตามหาบัวมองว่าขาดคุณสมบัติ เพราะคุณกิตติรัตน์เป็นผู้ไม่มีจริยธรรมและจรรยาบรรณด่างพร้อย กังวลว่าจะกระทบต่อทุนสำรองของชาติและการบริหารกองคลัง ซึ่งจะผิดวัตถุประสงค์ของหลวงตามหาบัว และศิษยานุศิษย์ที่เคยร่วมกันบริจาคทองช่วยชาติ
ก่อนที่จะมาที่แบงก์ชาติ
ไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
อ้าวนี่ท่านผู้ชม อาจจะมีความเคลื่อนไหวทุกวันน่ะ เมื่อวันที่8ก็มี
ค่ะ
ที่เลื่อนมาเป็น11
และวันนี้จะเลื่อนไหม
ไม่รู้
<laughs> ค่ะ
ท่านผู้ชม อ้าว เดี๋ยวตามกระดูมันจะไปหยุดที่จุดไหนเนี่ย ถ้าเลื่อนอีกจะยังไงต่อ